อยู่ไหนศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
อะไรมาทำไมชนตูดแล้วมันเป็นอะไร
รถกินคน
อย่าไปอยู่หลังรถอย่าไปอยู่หลังตูดคันนั้นมันตาย
ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ทำอะไรนะ
ยาวไปทาง ตรงไปเลยตรงยาวๆเลยตอนนี้
ดูตื่นเต้นอะไรยังวะ
พี่ขึ้นหอด้วยพี่
ดังจุ่มเลยพี่กูได้ยินเสียงจุ่ม
กูอยากชอบให้พี่เพลงโดด
ผ่านหลังอู่ลุงไก่ตรงยาว
ตามหลัง
กำลังจะไปทางบริษัทเอกลาตี
ตามหลังอยู่ตามหลังอยู่
ไปทางแรกเกตครับ ขวาไปทางโรงพยาบาล ชนนิดนึง
ปกติพี่โนอยู่นี่
ผ่านบริษัทเอกลาตี
เราไหวไปทาง
ใต้อุโมงค์ร้านหรู
รถผม
เน้นตรงเขาต้องเน้นตรงรถคันนี้
เข้าอุโมงค์ร้านหรูไปแล้วตรงยาว ตรงไปทางอู่เก่าโอเคเลี้ยวขวาฝั่งฮอลลีวูด
บัสขับอยู่บัสขับอยู่บัสขับอยู่พี่เม้ง
แต่ที่จะมารับ
ไม่ทันแล้วพี่เราฮอล็อกแล้วตอนนี้มาหันโบสถ์แล้วจะถึงโบสถ์แล้ว
เขาแตกนะสักล้อนึงนี่แหละผมไม่แน่ใจว่าล้อไหน
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
พี่เม้งอยู่ไหนอ่ะ
ตรงหน้าโบสถ์เนี่ย
คามือเลย
ตำรวจบอก3-4เดททางตรงไอ้เหี้ยคนหมิ่น จัด
พี่เม้งอยู่ไหนอ่ะ
ไปแล้วมาหน่อย
พี่เม้งอยู่ไหนอ่ะไหนหน้าโบสถ์อ่ะพี่
เลยครับจอด
เกตอ่ะอยู่หลังแรกเกตเลย
รอ
หลังแรกเกต
ลง
แรกเกต
เขาจะวิ่งตรงเข้ามาทางผ่านหน้าโรงพยาบาลนะ ดูจาก
รู้ได้ไง
เขาเป็นทางดินขยับขึ้นมาจากน่าจะหาเข้าเมือง
ตายครับพี่เคตายโดนใบพัด
เก่งขนาดนี้
เก่งกูพีดิกไอ้สัส
เก่งขนาดนี้
แก
ลงไปวางสมัยแถบไป
ไปแล้ว
กูต้องไปดักตรงไหน
ไอ้ขี้อีกแล้ว
ผมมากับนักพยากรณ์นะ
ทั้งวันวันนี้ผมบอกเลย เจอ
แล้วพี่หน้าโรงพยาบาลลุง
ไอ้เขาซ่อนศพอยู่ข้างล่างเหมือนกับใช้อีโมดขี่หลังนะตรงไปทางอุโมงค์ อันนี้ไออุโมงค์ร้านหรู ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาซ่อนด้วยวิธีการใดแต่กำลังผ่านหน้าอู่ลุงไก่ ยาว ขวา เจอ กำลังจะผ่านไปทางเข้าบ้านเขาอ่ะ
พื้นจัดเลย
พื้นมากๆเลยเขาขับไม่ใช่เขาขับแบบช้าๆเลย
ตอนนี้ต่อให้ชุบได้ตกหัวตลอดอ่ะ
ไม่น่าจะมีหัวเลยตอนนี้ เขากลับเข้าบ้านทางปกติเข้ามาหน้าบ้านไปแล้ว ตรงได้ไฟบ้านอีกรอบนึงนะ
ไฟบ้านไม่ได้ไฟบ้านไม่ได้ไฟบ้านไม่ได้
ไฟหนึ่งครับมีไฟหนึ่งแน่นอนตอนนี้
ทิม
เอาเลยพี่
ซ้ายแตกลุงเขาจอด
ซ้อมศพดีกว่า
ไปชนเขา
อ๋อลุงเขาจอดยิงฮอกูเพื่อน
ตายไปเนี่ย
ลุงจอดยิง
ตายตรงเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไป
ไป
เข้าไม่ได้
รีบห่อดิมันบังทาง
ระวังอย่าเพิ่งปีน
ไม่โดนเพิ่งไม่ได้เล่นอย่าเพิ่ง
ยางหน่อย ไป
ตายซะ
บุก
เข้าไม่ได้อะ
ตายซะเหมือน
คันมันโตลุงต้องหันตรง
แม่งไม่ทัน
ไม่มีคันแรงๆเปล่าไอ้เหี้ยคันนี้ไม่ไหว
เปิดประตูหลังบ้านหน่อยเปิดประตูหลังบ้านเปิดหลังบ้านเปิดหลังบ้านบังบังบังไอ้บัง
แล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ลบลบลบเปิดดิ
เข้ามาเข้ามา
ไม่ทันไม่ทัน
ออกมาได้ไงวะน่ะ
แจ็คเอาไปดิสัตว์ ไปเล่นเลย
งั้นเดี๋ยวชุบให้รอ10 48 48แล้วกัน
อะไรไอ้สัตว์เม้งไอ้เหี้ย แต่เทนนิ่งมึงจะแพ้กูอยู่เลยไอ้สัตว์จะมาวัดเหรอไอ้สัตว์กระจอก
ระวัง48นะเปิดแล้วเปิดแล้วระวังรถ มีครับ ขยับ48ก่อนดีกว่า
อาหารปล้นไม่ได้ลุง
กูแดกนี่ไงกูแดกต่อหน้าเลยไอ้สัตว์กูแดกต่อหน้าเลยกูปล้นไอ้เนี่ยมา ถอยดิถอยดิถอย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 ระวังนะ
เราเขาเตะ
เซมากูเตะ
ระวัง48กินคน
เซมากูต่อยถอยไป มันระเบิดแล้วใช่ป่ะมันระเบิดแล้วใช่ป่ะมันกดระเบิดแล้วใช่ป่ะ
ยังอยู่เลยเนี่ย
มันระเบิดแล้วใช่ป่ะ
โอเคพี่โอเค
ลุงยังอยู่
ยังครับลุงยัง
มันระเบิดยังอ่ะ
กูโดนยิงกูโดนยิงเขายัง
ใครยิงอ่ะ
โทษทีนะครับ
เปิดประตูดิเปิดประตูดิเปิดประตูดิ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
พี่โนถอยพี่โนถอย
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่โนถอยผมจะ
ไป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 
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโดน ผมเข็ดแล้วผมเข็ดแล้วผมเข็ดแล้วอันเนี้ย
รถอะไรออกมา
ศพหมดแล้วเขาหันตูดมาชนอยู่ลบลบลบ
เอา
อย่าชนตูดคันนั้นนะตาย
ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
อะไรมาทำไมชนตูดแล้วมันเป็นอะไร
รถกินคน
อย่าไปอยู่หลังรถอย่าไปอยู่หลังตูดคันนั้นมันตาย
ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ทำอะไรนะ
กินคน
ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่ได้ทำอะไรนะผมไม่ได้ทำอะไรนะ
ตาย
ผมไม่ได้ทำอะไรนะผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้อะไรเลย
มันออกไปแล้ว
พวกมึงก็แบบอ๋อ ไอ้เหี้ยขึ้นรถดิ
ยอกยอกยอก
นี่มีแต่ให้เหี้ยคืนจัด
ไปเอาไปเอาไปเอาไปด้วยโอ้ยน้อง
คืนสุดแล้วกาดเนี่ย
มีคนจะเผารถมีคนจะเผารถ
ได้รถฟรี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 
สวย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 
อยู่ไหนวะเนี่ยจุดเนี้ย
ตำรวจเป็นไรอ่ะ
ตำรวจโดนควันพิษครับ
ต้นอุตสาหกรรมมาพ่อ
ลุงทับศพลุงไม่เอา จะตายเอา
ระวังระวัง
กลางเมืองหรือใต้ดิน
ตายดูตรงแล้วตาย
เนี่ยตายแล้วเนี่ยกูตายแล้วหรือเปล่ากูหนีแล้ว
เป็นรถอะไรพี่เป็นรถอะไร
ผมขอรถผมพี่
ยิงดิไอ้เนาะ
เอาเหี้ยยิงผิด
เฮ้ยไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ โอ้ยปืนเยอะจัง
ศูนย์เนี่ย
โอ้ย
ตกแล้วตกแล้ว
โอ้ยช่วยด้ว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 ยเกินไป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 อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เล่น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 ตายแล้ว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 ตาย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 ไอ้เรื่องไอ้เรื่อง
โอ้ยโดน
ไม่ได้ถีบไม่ได้ มาดิได้เดือกคิกเหรออะไรเดือกมัน
พี่เมนพี่เม็ดกินหมดแล้วพี่
ไอหลังสอนอพี่หลังสอนอหลังสอนอ996ตอนนี้
เฮ้ยมึงอธิบายดิไอ้กั้ว
ครับ
ไอ้หนูมึงขับเข้ามาในบ้านทำเฮียอะไร
เวลาจะหมดครับจะเด้งไปคุกครับลุง
มึงก็ปล่อยให้มันเด้งไปดิไอ้เฮีย
ผมไม่รู้ว่าจะโดนอะไร
ไม่โดนมึงก็ลงจากรถไอ้สัตว์มึงก็บอกเลยกูเด้งไอ้เฮียแค่นั้นแหละกูทำไงมึงไม่มีอะก็บ้านมันมีคนอ่ะโอ้โหมึงซื่อเกินไปเปล่าไอ้สัตว์
ผมไม่รู้ครับก็แบบติดกับประเทศอะไรเงี้ยก็แบบ
มันไม่ผิดหรอกมึงบอกมึงลงจากรถอะใครจะจับก็จับไอ้สัตว์แล้วค่อยกลับไปใหม่หน้าคุกอะมึงฉลาดดิมึงฉลาดมึงคิดดิมึงคิดวิเคราะห์ดิไอ้สัตว์
ครับผมไม่รู้ครับเดี๋ยวไม่รู้จริง
ไอ้เหี้ยรถโดนขโมยผมนอนอยู่ในอู่บ้านเขานะ
นี่ตลอยังเหลือรถที่ออกมาไล่อยู่ปะเนี่ย
มี
กูนอนอยู่ในอู่บ้านเขาแล้วน้ำอาบน้ำกูกำลังจะหมด
ปั๊มหัวใจให้เอช
ไอ้กิมมึงไม่มีนี่หรอ
เต็นท์อ่ะ
ไม่แล้วมึงออกไม่ได้หรอ
กูออกได้กูรอเขาเข้าบ้านแล้วกูจะเดินเข้าไปในบ้านเขา
เฮ้ย มึงพูดแบบนี้เขาไม่รู้หรอก
ใช่เขาไม่ได้อยู่ในวอ
จุดอยู่ข้างบนเอง กำลังลงมา
ผมว่าเขาเหิน เหมือนจะเหินอยู่บนหลังคาบ้านว่ะพี่บ้านคนรวยปะ
เฮ้ยกูลืมไปใกล้ออกกันวะไอ้สัตว์
ใช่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 
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมพวกเราอย่าลืมมันมีงานต่อมานี่มานี่รวมรวมรวมเรียกทุกคนมารวมด่วน ต้องไปดัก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 
มันอยู่ข้างบนพี่เหมือนบนหลังคาเลย
อยู่บนตึกอ่ะ
เขาไปทำอะไรบนตึกอ่ะ
เขาเหิน
พี่โนพี่โนต้องไปดักต้องไปดัก
reset reset เรียบร้อยไปเตรียมดักเร็ว
ลงมาแล้ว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 
ทางไหนทางไหน
ชุบหน่อยหมอไม่ชุบเลย
ไปทางบ้าน
ไหนครับตรงไหน
เหลือมาแล้ว
โอ้โหหมอทิ้งศพเฉย ชุบเลย
มีเกตเพิ่มด้วยเหรอ
100ครับ400
เข้าไปข้างบนตอรอจอดแยกนั้น เจอไหม
ดักดักดักต้องดักต้องดักเร็วๆ reset ด่วน
ผ่านแยกขึ้นมาแล้ว
ขวาพี่เลี้ยวขวาตาม
ขวาเขาผ่านหลังมึง
ตี 5:05 ตี 5:05 ตี 5:05นะครับ
เชื่อมึงแล้วเป็นศพ what you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้ว what you wanna lose มึงทำไร what you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง Familiecity